สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา UNBOX รีวิวไฟหน้า Projector Bi LED รุ่น DOMAX X แอล อี ดี Pro ของแบรนด์ AOZOOM กันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดใน Projector Strong แอล อี ดี เลยนะครับ ตัวชิป แอล อี ดี เนี่ยจะเป็นชิปของประเทศเยอรมนี หน้ากล่องเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์รับประกันของแท้นะครับ ตัวกล่องก็จะดูไฮเทคเหมาะกับนวัตกรรมใหม่ไฟหน้า Projector Bi LED ข้างกล่องเนี่ยก็จะเขียนว่าเป็นวัสดุนำเข้าชิปจะเป็น High Integrate Intelligent Chip นะครับ ชิปตัวนี้จะเป็นของประเทศเยอรมนี ตัววัสดุจะเป็นไทเทเนียมแมกนีเซียมอลลอย และมีประสิทธิภาพสูงมากกว่าไฟเดิมหลายเท่า ค่าอุณหภูมิสีตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เค ถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอน และได้มาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า สามารถกันน้ำได้ สามารถทนได้ทุกสภาพอากาศตั้งแต่ติดลบ สี่สิบ องศา จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กำลังวัตต์ไฟต่ำจะอยู่ที่ สี่สิบสอง วัตต์ และไฟสูง ห้าสิบห้า วัตต์ มีกำลังไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์ และรับประกันสูงสุดถึง สาม ปีเต็ม เรามาดูตัว PROJECTOR Bi LED รุ่น DOMAX กันครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยจะมีความเรียบหรูดูไฮเทค bucket ของเขาเนี่ยจะเป็นสีฟ้าดูดีมากๆ ความพิเศษของแบรนด์ AOZOOM นะครับ เขาจะมีการเคลือบสาร Polarize ไว้ สาร Polarize เป็นสารที่ช่วยลดแสงฟุ้งแสงแยงตา ตัวเลนจะเป็นเลนนูน สามารถยกสูงต่ำได้ในตัว และมี cut off ที่คม แสงจะไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางอย่างแน่นอน ตรงตูดเนี่ยก็จะมีพัดลมระบายความร้อนขนาดใหญ่ สายไฟของเขาเนี่ยก็จะมีฉนวนกันความร้อนด้วย ไฟหน้า PROJECTOR Bi LED รุ่น DOMAX ตัวนี้นะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะมีเลเซอร์ตัวนูน ระบุรุ่นไว้เลยครับว่าเป็นรุ่น DOMAX ตัวนี้ครับแสงของเขาเนี่ยจะเป็น Strong High Beam นะครับ เวลายกไฟสูงเนี่ยจะมีจุด spot ขึ้นมา ช่วยให้ไฟสูงเนี่ยสว่างและเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับใครที่สนใจติดต่อเรามาได้เลยที่ AOZOOM Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านครับ